มื้อวันหยุดอยู่หม่องใดก็ใช้ได้ ThaiD พี่น้องคุณฟังคุณผู้ชมฮู้บ่ว่า สามารถใช้บริการของกรมการปกครองผ่านแอปพลิเคชัน ThaiD ได้ในมื้อวันหยุดสุดสัปดาห์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ ก็ใช้ได้นะครับให้ความสะดวกสบายทันสมัยและก็ทันต่อเหตุการณ์อย่างเช่นการแจ้งย้ายทะเบียนการให้บริการด้านอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างครับเพียงแค่ พี่น้องคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมีแอปพลิเคชัน ThaiD อยู่หม่องใด ยามใดก็ใช้ได้ครับดาวน์โหลดได้เลยครับใน Google Play และก็ App Store เป็นเรื่องง่ายๆล่ะครับพี่น้องเฮา อยู่หม่องใดมื้อใดก็ใช้ได้ สามารถสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมการปกครอง call center นี่หมายเลขหนึ่งห้าสี่แปด ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองกรมประชาสัมพันธ์